มันปฏิเสธทุกคำยกเว้นกิริยาอาขยาตต้องจำด้วย เนี่ยครับมันแปลง มันอยู่ที่ว่า ถ้าไม่มีสระอยู่หลังแปลงเป็นอะธรรมดาแต่ถ้ามีสระอยู่หลังแปลงอะเป็นอนะนะครับ แปลงอะเป็นอนะในกรณีที่มีสระอยู่หลังทั้งหมด นี้ถ้ามันเป็นวิเศษณะ นะปัณฑิโตอปัณฑิโตปัณฑิโตแปลว่าฉลาด หรือว่า นะ บวกถูโล ถูโลแปลว่าอ้วนเป็นอะไรครับ อะถูโล คือมันแปลง ประเด็นของเรามันไม่ได้อยู่ที่ว่าจะต้องตอบได้หรือตอบไม่ได้ ผมไม่ได้ต้องการบอกให้ตอบได้หรือไม่ได้แต่ ผมต้องการให้ดูตัวนี้แปลงแล้วก็มาดูตัวนี้ที่มันแปลงอะ แปลงนะเป็นอะ เสร็จแล้วไอ้ตัวนะเป็นอะตัวนี้นะครับ ตัวนะเป็นอะตัวนี้ มันแปลว่าไม่ มันแปลว่าไม่ หรือ มิใช่ เฉพาะนะ แต่โดยมากนะครับเขาจะแปลว่าไม่เขาจะไม่ค่อยแปลว่ามิใช่มิใช่มันเป็นคำพูด จำตัวนี้จำคำแปลนี้ไว้ว่าในกรณี ในกรณีที่นะครับในกรณีที่ เจอศัพท์แบบนี้นะแล้วมีอะอยู่ข้างหน้า ในหนังสือ เขาแปลว่าไม่เนี่ยในหนังสือเขาแปลว่าไม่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 เนี่ย ให้นึกถึงการแยกศัพท์อย่างนี้ แค่นี้พอ เพียงพอกับการนำไปใช้ ในการแปลไม่ว่าศัพท์นั้นมันจะเป็นศัพท์สมาสศัพท์ตัทธิตศัพท์อาขยาตศัพท์นามกิจ ศัพท์อะไรก็แล้วแต่ทั้งหมด ยกเว้นอย่างเดียวคือศัพท์กิริยาอาขยาต ศัพท์กิริยาอาขยาตห้ามแปลงนะเป็นอะ ห้ามเด็ดขาด นะครับ กิริยาอาขยาตเนี่ยยกเว้นเนี่ย ห้ามแปลงนะเป็นอะจะไม่มีการแปลงนะตัวนี้ไปเป็นอะในกิริยาอาขยาตยกตัวอย่าง กิริยาอาขยาตนะครับ กิริยาอาขยาตกิริยาอาขยาตคือกิริยาประเภทไหน ประเภทที่มีติอันติสิทามิมะเตอันเตเสวะเหเอมะเห ไปจนถึงหมวดภวิสันตินู่น นั่นเรียกว่ากิริยาอาขยาต อย่างเช่น โหติ อโหสิ นะครับอโหสิคัตฉิ อคัตฉิ มันมีนะครับมันมีศัพท์ประเภทนี้ เอ่อกะริ อ่า อะกะริ เนี่ยนะครับในลักษณะแบบนี้ ในลักษณะแบบนี้มีเยอะแยะมากมาย หรือว่า อาติกมติ ตัวนี้จะไม่แปลงเป็นอะ เนี่ยถ้าเราเห็นศัพท์แบบนี้ในกิริยาอาขยาต ในกิริยาอาขยาตที่มันเป็นอะอะอะอยู่หน้านะครับ มันจะไม่แปลว่าไม่ ไม่มีทางที่จะแปลว่าไม่ สรุปความก็คือว่าณบุพบทกัมมธารยสมาสชื่อของมันนะณบุพบทกัมมธารยสมาสนี้ เว้นกิริยาอาขยาตอย่างเดียวที่เหลือแปลงได้ทั้งหมดนะครับทีนี้การแปลงที่พูดมาทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้เป็นการแปลงในข้อที่ ข้อที่เท่าไหร่ หนึ่งครับแปลงนะเป็นอะมันเป็นการแปลงทั่วไปทีนี้ถ้าแปลงนะเป็นอนะล่ะข้อสอง แปลงนะ เป็นอะนะจะต้องแปลงยังไงในในในกรณี แปลงนะเป็นอนะในกรณีในกรณีที่มีอะไรอยู่หลังครับ มีสระ สระ คืออะไรบ้าง สระคืออะไรบ้าง สระคืออะไรบ้าง ในกรณี มีสระ อยู่หลัง แล้วสระคืออะไรบ้าง วงเล็บอ่า เข้าใจคำว่าสระหน่อยสระคือ อา อา อี อี อู อู เอ โอเรียกว่า สระนี่เรียกว่าสระ ในกรณีที่มันมีสระพวกนี้เนี่ยขึ้นต้น ต้องแปลงนะเป็นอนะ อย่างเช่น นะ บวก คันตวา คันตวาแปลว่าอะไรครับ ไปแล้วได้รูปเป็นอะไร เอ่อขอขออภัยนะบวก อาอาคันตวา ตรงนี้นี่เวลาจะแปลนะเป็นอะให้ดูตัวนี้ให้ดูตัวนี้ว่ามันเป็นสระ หรือมันเป็นพยัญชนะ ถ้ามันเป็นสระเอานะกับ สระตัวนี้เป็นอะไรครับ เนี่ยเอานะกับสระตัวนี้ เดี๋ยวก่อนมัน มันไม่ยอมเลย นะครับเอานะกับสระตัวนี้เป็น อะนะก็จะได้รูปเป็นอะไร นี่ไงครับอนาคันตวาแล้วเวลาแปลเราแปลยังไง เพราะว่าอาคันตวาแปลว่า มาแล้ว ถ้าเป็นอนาคันตวาแปลว่า ไม่มาแล้ว เนี่ยครับ บางทีเราอาจจะยังไม่เข้าใจนะในในศัพท์พวกนี้ อย่างเช่นต่อไป นะบวก อ่า สำเร็จรูปเป็นยังไง อากมิตวาแปลว่าเหยียบแล้ว ถ้านะอากมิตวาแปลว่าอะไรครับ ไม่เหยียบแล้วตรงนี้ จะได้รูปเป็นยังไง บทสมาสมันจะเป็นยังไง บทสมาสมัน เป็นอะไรครับ เทียบดูตัวบน เทียบดูตัวบนณอาคันตวา เป็นอะไรครับเป็น อาอะไร ครับอนัก ก็คือมันแปลงตรงนี้มันแปลงนะกับอะตัวนี้เป็นอนะ หรือมันสลับที่กันอยู่เฉยๆก็เป็นอานักกะ ตกไปตัวหนึ่งนะอากะมิตวานะ อนักกมิตวาซึ่งแปลว่า ไม่เหยียบแล้ว อ้าว ลองดูตัวอย่างอีกสักตัวหนึ่ง ต่อไปนะ อุตตโร อุตตโรแปลว่ายอดเยี่ยมเป็นอะไรครับ เป็นอะไร เป็นอะไรครับเป็น นี่ไงครับอนุตตโรเห็นไหมครับ แปลว่าไม่ยอดเยี่ยม เพราะอะนะเนี่ยมันแปลว่า มันแปลว่าไม่นะมันแปลว่าไม่นะครับ อ่ะต่อไป อีกสักตัวหนึ่ง นะเอ่อ นะ นะอะไรเอ่ยใครคิดได้ อ่านะ เอโก เป็นอะไรครับ นะเป็น ครับอเนโก แปลว่า อันนี้อันนี้จะแปลว่าไม่ใช่หนึ่ง นี่ไงครับ คือการแปลงถ้ามันมีสระอาอาอีอีอูอูเอโออยู่ข้างหลังแล้วมันจะแปลงนะเป็น อะนะ จุดประสงค์ของผม ผมไม่ได้หมายความว่าจะต้องให้รู้เรื่องไปทั้งหมด มีจุดประสงค์สองอย่างที่ให้รู้ คือหนึ่ง สังเกตตัวที่แปลว่า ไม่นะครับ สังเกตตัวที่แปลว่าไม่ว่า เป็น พยัญชนะ อยู่หลังหรือสระ อยู่หลัง สอง ให้ สังเกต การ แยกศัพท์แปล แค่นี้ครับเป้าหมาย เพราะว่าถ้าเรารู้จักนบุพบทกัมมธารยสมาส อย่างถ่องแท้แล้ว การแปลหนังสือมันก็จะง่ายขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ซึ่งตรงนี้มันเป็นสมาธิที่ง่ายนะครับสมาธิง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายด้วย แต่เราไม่มีเอกสารที่จะมานั่งดูว่า มัน แปลนะเป็นอะแปลนะเป็นอะนะแล้วให้เราลงมือทำผมก็ไม่มีเอกสารให้นะ แต่ว่าอาศัยว่าการสอนแนวนี้ ก็น่าจะเกิดประโยชน์อยู่พอสมควร มีข้อสงสัยเกี่ยวกับณบุพบทกัมมธารยสมาสไหม สมาสนี้เรียกว่าณบุพบทกัมมธารยสมาสนะครับ แล้วสมาสที่จะ ว่าต่อไปคือณบุพบทพหุพิหิสมาสมันมีสองนะ นี่นะครับอันนี้ก็ยังไม่ว่าโดยละเอียดมันยังมีอีกเยอะ เวลา มันจำกัด ครับก็น่าจะ จบไว้เท่านี้นะณบุพบทกัมม